สวัสดีครับ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้ช่องการบ้านนานะครับ จะมา จะมานำเสนอนะครับนำเสนอแนวทางนะครับ เอฟ ซี ก็จะมาบอกมาเล่านะครับ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวที่ อัศจรรย์แล้วกันเนาะอัศจรรย์หรือว่าเป็นเหตุบังเอิญนะครับผมหรือด้วยบุญบารมีนะครับ เนาะ หรืออาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอวิเคราะห์นะครับให้ เอฟ ซี ช่วยวิเคราะห์ดูนะครับ เพราะแต่ละ ที่ไปถ่ายทำนะครับผม มันไม่น่าจะเกิด สิ่งอัศจรรย์นะครับ สิ่งอัศจรรย์ แต่เป็นสถานที่เดียวกันนะครับ แต่คนละมุมคนละคนละวันคนละเวลาแค่นั้นเองนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง การบ้านนา เก้าสิบห้า นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องนะครับ ที่ จะได้นำเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องการบ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยนะครับ เหตุการณ์แรกนะครับ เอฟ ซี เหตุการณ์แรก ช่องนะครับ การบ้านนา เก้าสิบห้า ได้ไป ถ่ายทำคลิปนะครับถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ถ่ายทำคลิปวิดีโอณ วัดยางใหญ่นะครับณวัดยางใหญ่ สถานที่นะครับ ไปขอโชคขอลาภเนี่ยก็คือ กับองค์ปู่ฤาษีนะครับองค์ปู่ฤาษีต้น สักทองใหญ่นั่นแหละครับ ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ก็เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองห้า หกแปด นะครับ เอฟ ซี รอบนั้นนะครับ ไปจุดธูปได้ก็คือเลขธูปเนี่ยสองหกสี่นะครับ เอฟ ซี สองหกสี่ผมก็หกกับเก้าตัวเดียวกันใช่ไหมฮะผมก็ เขียน เลขธูปสองหกสี่หรือสองเก้าสี่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มาสิ่งที่มัน มันแปลกนะครับมันแปลกสำหรับผมเนาะในการทำคลิปครั้งแรกนะครับ ก็คือเมื่อเมื่อวานนี้นะครับผมกับแฟนนะครับไปทำบุญนะครับไปทำบุญที่วัดยางใหญ่นั่นแหละครับ ก็คือ นำอาหารนะครับไปถวายเพลนะครับแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้ พ่อกับแม่นะครับที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะครับผม ปรากฏว่าใน ในการ สวดบุญนะครับสวดมนต์หรือเราทำบุญตาม ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็คือเหมือนเราชักธาตุนะฮะ ชักธาตุเนาะ พอชักธาตุทีนี้ พระอาจารย์แกก็เอาเลขธูปมาให้จุดนะครับ พระอาจารย์เอาเลขธูปมาให้จุด ปรากฏว่านะครับปรากฏว่ามันจุดได้เลขตัวเดียวกันนะ เอฟ ซี มันแปลกตรงนี้แหละครับ มันแปลกตรงที่ว่าจุดได้เลขตัวเดียวกันเลยฮะจุดได้สองหกสี่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมผมเขียนมาอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี อ่าผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี เลขปู่ฤาษีวัดยางใหญ่นะครับ นำเสนอนะครับช่องนำเสนอนี่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับหกแปด นะครับขอต่องวดนะครับ เอฟ ซี ก็ไปจุดเลขทูปได้ สองหกสี่หรือสองเก้าสี่นะครับ ตัดเล่นบนล่างก็ สองหกสองสี่หกสี่นะครับตัวกันก็สองเก้าเก้าสี่นะครับนี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับ ทีนี้มาจุดเมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี ไปทำบุญนะครับไปทำบุญกับแฟนนะครับทำบุญตาม พ่อกับแม่นะครับอุทิศบุญให้ท่านทั้งสองคนนะครับ ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่า พระอาจารย์เอาเลขธูปมาให้จุด นะครับ จุดได้เลขเดียวกันเฉยนะครับ เอฟ ซี มันแปลกและอัศจรรย์มากเลยครับ ที่ผมจุด ตรงปู่ฤาษีเนี่ยคือข้างสระน้ำนะนะครับข้างสระน้ำนะครับที่มีรูปพญานาคนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมจุดที่ ศาลานะฮะ ศาลาฉันนะฮะของพระอาจารย์นะครับ นะครับ ก็จุดได้ที่ สองหกสี่หรือสองเก้าสี่เลขธูปเนี่ยมัน มันคนละ ที่กันนะครับ แต่จุดได้เลขตัวเดียวกันนะ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับ เอฟ ซี มันอัศจรรย์นะมันแปลกตรงนี้แหละครับ มันได้เลขตัวเดียวกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับผม โปรดพิจารณาดูนะครับ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องการบ้านนา เก้าห้า ก็นำเสนอนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ มันตรงกันมากนะฮะมันตรงกันแบบ นะฮะ สองหกสี่ฮะเลขทูปเดียวกันเลยฮะ ลมหนาวแรงมากครับ เอฟ ซี นะครับสองหกสี่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวไงผมจะเอาเลขทูปนะฮะลงให้เทียบเทียบชนกันดูนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เดี๋ยวไปรับไปชมเลขทูปนะครับเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือผมถ่ายในมือถืออีกเครื่องนะครับ เอฟ ซี นะครับเลขทูป จุดได้เลขตัวเดียวกันเลยนะครับ สองหกสี่นะครับ เอฟ ซี แปลกมากเลยครับ แปลกจริงๆนะครับอัศจรรย์สำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะใน ในการทำช่องมานะครับ โปรดใช้
อันนี้ก็จะเป็น วันที่ ผมไปทำบุญ ที่วัดนะครับผม ก็จะจุดเลขธูปนะฮะ ซึ่งเลขธูปไปตรงกับองค์ ปู่ฤาษีนะครับ สองหกสี่นะครับส่วน เมื่อวานนะครับไปทำบุญอุทิศให้กับพ่อกับแม่นะครับก็จะจุดเลขธูปได้สองหกสี่เหมือนกันนะครับ
ลมหนาวมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ลมแรงมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี อากาศเปลี่ยนครับ นะ ที่ผมถ่ายทำอยู่นี้นะครับ อยู่ตำบลสุรนารีนะครับผม สุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ มาถ่ายทำคลิปนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องการบ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับ เอฟ ซี มีกินมีใช้นะครับ อย่าอับอย่าจนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมปรารถนาทุกประการนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องการบ้านนา เก้าห้า นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับการบ้านนา เก้าห้า เป็นช่องน้องใหม่นะฮะหัดทำ YouTube นะครับเป็นช่องน้องใหม่หัดทำ YouTube ผู้ติดตามก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเมตตาสงสารนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ช่องการบ้านนา เก้าห้า นะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ในการจุดเลขธูปครั้งนี้มันไปตรงกันนะครับ จุดคนละวันคนละเวลานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เอฟ ซี ขอให้ ท่านผู้ชมนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ